โอเคนะครับเพื่อนๆสวัสดีกันด้วยนะครับท่านกำลังรับชมรายการ PKGC-Pkung GameChannel นะวันนี้เราอยู่กับใครครับผม
อยู่กับฟุกริส
ครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เนียนเนียนครับเนียน
เนียนไปซ้ายไหมครับหรือว่าเราจะเนียนเป็นสิ่งของใน
เฮ้ย ใช่ครับ
map ต่างๆนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย
ต้องเปลี่ยน skin เป็นไม้ก่อน
ใช่ต้องแปลงร่างครับพี่ฟุก
โอเคผมกลายเป็นไม้แล้ว หรือปิด cap แป๊บนึงปิด cap ก่อนแบบมาปิดให้เพื่อนๆดูเลยทีเดียว อันไหนมันเนียนได้บ้างครับพี่
แหม นี่ไงมันมีต้นไม้เดี๋ยวนะ
เฮ้ย โทษทีนะเพื่อนๆผมขอเปลี่ยน resource pack แป๊บนึงนะ
เฮ้ยพี่ฟุกผมเจอใบไม้ป่ะ
ไหนตรงไหนตรงไหนพี่แป๊บนึงนะเปลี่ยน resource pack ก่อน
มันอยู่ มุมๆเลยอะพี่
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วตรงไหนตรงไหน
โหแต่มันไม่มีเดี๋ยวเนี่ยพี่เป็นอีกแล้วอ่ะ
ไหนครับอะไรโอ้ตีวิตีวิ
โอ้ย
ตีวิ
โอ้ตูม
โอ้ยมาเรามาติดตามน้องพีกันดีกว่าว่าพีอยู่ไหนล่ะ
เราจะมากู้หน้าจาก EP ที่แล้วนะครับ
กูหน้ากูหน้า
ใช่ต้องกู้หน้า
ไหนพีอยู่ไหนวะเนี่ยจำ skin ไม่ได้อะ
เป็นใบไม้อะพี่
ค่อยๆเป็นอ๋อ คือวันนี้พีตรงนี้มันไม่เนียนอะพี่
เฮ้ยแต่มันไม่มีคนมาไง
มันเห็นหัวมันโผล่อะ
ใช่เดี๋ยวไปหาที่ก่อน
มาติดตามพีเล่นนะ พี่
เฮ้ยที่
โอ้ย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  กดที่นี่น้องไม่ใช่
ได้ไหมเนี่ยตรงนี้พี่
เออเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้แหละ
ใช้ได้นะพี่ถ้าเกิดเดินแบบเร็วๆมองไม่เห็นนะ
เนี่ยแหละพี่เนียน เอาได้แค่ผ่านได้แล้ว
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โคตรเนียนอะ เนียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วบอกเลย
เฮ้ยมีคนมามีคนมา ไม่มีใครสนใจเลยแล้วตอนสุดท้ายเราคงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครมาเลยเว้ย
โอ้ย
มันตบกันคน เอาระเบิดเยอะบานเบิ่มเลยทีเดียว
ระเบิดไปแล้วพี่บันบุมบันบุม
โอ้ตรงนู้นก็พี่เห็นข้างหน้าป่ะเนี่ยเห็นไหม
เห็นเมื่อกี้
เห็นอยู่กัน 4-5 คนอ่ะเนี่ย
ระเบิดบันบุมบันบุม
ไปทางด้านซ้ายอ่ะ
ใครเป็น
ยังไงยังไง
ยัง
งั้นเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่แบบพี่เจอผู้คนกันแล้วกัน
ใช่ ผมนี่จะเนียน พี่ฟุกคุณผ่านหน้าผมไปเยอะมากเลยพี่ตอนนี้
ได้เลย
บอกเลย TNT ผ่านหน้าบ่อยมาก <coughs> ขอไปครับเฮ้ย เห็นไหมพี่ฟุกเห็นไหม ไม่เห็นนะครับผม โอเค
ยังไงครับยังไงครับ
ไม่เห็นครับไม่เห็นเมื่อกี้ผ่านหน้ามา2 คนแล้วครับผม
ผมว่ามันเล่นอย่างนี้มัน work มากเลยถ้าเกิดแบบใบไม้ไม่เป็น TNT มันจะ work สุดๆเลย แต่เป็น TNT ในบ้าน
เฮ้ยแต่สตีฟยังมองไม่เห็นเลยพี่ดูดิ
สติ๊กผมก็เห็นเอ้า
อ้าว
ระเบิดตรงนั้นเลย
<laughs> สตีฟบอกเมื่อกี้เหมือนฉันจะเห็นใบไม้นะเพื่อน
ไปแล้ว มันจะเห็นใบไม้แต่ก็มองไม่เห็นนะ
ใช่ มันหลงทางอยู่กลางผู้คนนะฮะ
บังตา ถ้าเกิดพีเป็น TNT พีทำไงอ่ะ
ผมก็ต้องวิ่งไปตบคน
ต้องวิ่งไง
ใช่ต้องวิ่ง run away โอ้ยขออภัย
ไอ้เด็กน้อยบางอย่างฮะ
ตอนนี้นี่เนียนยาวไปครับ
คนเยอะ
พี่บอกเลยเนียนยาวไปวันนี้
เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนที่มันมีคนมากันเลย
ได้ โอเคนะฮะ ซ้ายขวาหน้าหลังมุมเงยมุมช้อนมันมองในเบอร์ตัว มันก็ยังไม่มีคนมาอยู่ดี คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับคุณคิดว่าคุณจะเนียนไปได้อีกถึงเมื่อไหร่ครับผม ยังฮะยัง
ยังไงมีคนมาหาไหมเนี่ย
ครับยัง เฮ้ยยังไม่ได้เป็นพี่
โอ้ตอนนี้พีก็ยังไม่
คือคนหน้าตาดีมักจะไม่เป็นไง
หนึ่งนะ อ๋อหน้าตาแบบใบไม้จะไม่เป็นเนี่ย
ใช่ครับต้องเป็นใบไม้หน้าตาดี
ใส่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยว AFK
โดน
มันบอกว่าจะหลุดออกจากเกมอีก10 วิ โอ้มัน
อยู่ตลอดนะ
เป็น challenge ที่แบบว่าพี่ผมว่ามันหินพอตัวเลยนะ
แต่มันไม่ใช่เล่นแย่เลยนะใช้ได้
เออใช่ โอเคนะฮะตอนนี้อีก2 วิ 1 วิสู่โอ้โหระเบิดไปแล้วผมยังอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม เอาแล้วเอาแล้วพี่ฟุ๊กครับผมได้เป็นนิรันดร์เลยไหม
เอ้าพียังไม่เป็นอีกเหรอโอ้โห
โคตรเท่อะ
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
5 วิไปนะ
นี่คนหน้าตาเป็นใบไม้มักจะไม่เป็นไงพี่ ใช่
วิมาระเบิดกันอีกรอบแล้วตะกี้
มาครับมาครับระเบิดบันบึ้มไปแล้ว
เหลือ6 คนแล้วเนี่ย พี่คิดว่าตานี้จะได้เป็น TNT ไหมพี่
ไม่ได้แน่นอนพี่ บอกเลยเออ
ใช่ฮะ อ้าวเดนแมทอ้าวใบไม้เดนแมท
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
สวยไปแล้วสวยฮะ ไปแล้วไปแล้วติดตามชีวิตพีคุงนะฮะ
ที่เดิมครับที่เดิมเดดแบทแล้ว
ไปไหนดีครับ ที่เดิมที่เดิม ตรงนี้
เฮ้ยพี่ตรงนี้มันเนียนกว่าคราวที่แล้วอีกแล้วเนี่ย
ผมโผล่ไว้รอบนี้ผมไม่โผล่นะงั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่แบบ
ใช่ครับ
เอาเล็กเดินผ่านไม่ต้องตัดคลิปเลย
เดินผ่านไปไม่ต้องตัดคลิปกันเลยทีเดียวนะฮะ ขออภัยนะครับไอนิดนึงนะ
พี่4 คนแล้วคิดว่าเป็นอีกไหม
อ้าวเขาบอกว่าจะฟักกันเลยทีเดียวไม่เป็นแน่นอนพี่ เชื่อผมเปล่า XD เลย อีกแล้วเลย ไปเลยสตีฟบ๊ายบาย ไปเลยสตีฟเอาไปเลยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บโอ้โหพี่ฟุกพี่ฟุก พี่ฟุกสตีฟสตีฟ
18 วิ
เป็นอะไรกับใบไม้นะพวกไหน
ใช่
สตีฟบอกไม่ไหวแล้วเห็นเนียนมานานแล้ว
แล้วก็
โอ้ย
อยากกินเบียร์
โอ
ไปมัน้มาอย่างนี้ยาวนี่แหละ
โอ้มา
นี่กันไปนักนาใบไม้ของเราไม่นะ
อู้ใบไม้ตาย
ไงครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูมันดาวต่อไปดีกว่านะครับโอเคครับครับเราก็มาอยู่มันต่อไปนะ
ใช่ครับไปครับผม
ไงครับ
โอ้ตอนนี้เราได้เพื่อนใหม่นะครับ
ไม่ต้องเพื่อนใหม่แล้วไปสับตีนกันเถอะไป
ไป โอ้พี่ฟุก
โอ้ยผมเจอใบไม้เต็มเลยพี่
แมปที่ใบไม้ไม่มีที่ยืนในสังคมนี่หว่า
หา
เฮ้ยผมจะตายหรือเปล่าเดี๋ยวนะคุณผู้ชม
ผมเนียนตรง ตึ๊บเย้สวิตช์แบบสวิตช์ตึ๊บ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 
ใช่ตรงไหนพี่ปุ๊กตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มันอยู่ข้างล่างอ่ะ มันไม่รู้มันแบบ
TNT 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 ด้วย
ไม่รู้ว่าจะเนียนหรือเปล่าเพื่อนๆคิดว่าเนียนปะ
เฮ้ยพี่ TNT เล่นผมแล้วพี่
ไหนไหนไหน
ไปแล้วไปแล้วผมหนีแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว
ไหนไหนที่นี่ไหน
ไม่รู้อะมันไปไหนผมจุกหนีก่อน
ไม่รู้ว่าตอนนี้แบบไม่มีใครสนใจเลย
มันตามตูดผมแล้วพี่
โอ้ทีเดินผ่านไปแล้วโอ้ ตาแรกผมก็แพ้คุณทีไปนะตาที่สองผมจะกู้หน้าให้ดูแหละ
ใช่ใช่ ต้องกู้หน้าแล้วพี่จริง
ยังไงยังไง เนียนเหมือนกันเนี่ยโหขนาดทียังไม่มองหน้าเลยพี่
TNT ยังไม่มองเลยใช่ไหม
เนียนแบบนี้เลยจริง
เฮ้ยนี่นี่นี่เนี่ยตรงนี้
โอ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ผมไม่กล้าขยับหน้าเลยตอนนี้แบบแข็งอะ
เฮ้ยพี่ฟุกผมเจอเพื่อนเราอะ I
ไหน
am White Bird Channel
เอามันเปลี่ยนร่างได้ด้วยตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วอะ
ไอ้ creeper อะ
ไม่มันเปลี่ยนหน้าเลยไอตัว ช่างมันเถอะครับ
ช่างมันเถอะครับแต่ก็ช่างมันเถอะครับ
ช่างมันเลยทีเดียว
ช่างมันนี่ใช่เพลง
ทีมองไม่เห็นโอ้
ใช่ช่างมันนี่ใช่เพลงป่ะครับเนี่ย
ผมบอกเลยว่ามินิเกมนี้นี่ถ้าเกิดเดย์เป็นพวกบล็อกพวกนี้บอกเลยว่าชนะนะ
easy ใช่ไหมครับ easy
ชนะแน่นอนนะ
ชนะแน่นอนด้วย
แต่เนียนได้แค่ช่วงแรกไอ้ช่วงหลังเนียนไม่ได้แล้ว
ช่วงหลังๆเขาจะพาไป deathmatch กันเลยทีเดียว
เล่นแบบ ใบไม้ไม่มีที่ยืน
เฮ้ยพี่ปุ๊กที่ผ่านหน้าว่ะ
ตายแล้ว
มันไม่มีคนสนใจใบไม้อย่างเราเลยใช่ไหมพี่
ใครมาอยู่หาผมแล้ว ไม่มีใครมาหาแล้ว
ไม่มีใครรู้ถึงการมีอยู่ตัวตนของเราเลย
เฮ้ยพีแป๊บนึงนะ
ครับ
ไม่สะท้อนวะ
ไม่นะไม่
ลืมใส่หูฟัง
กำ
เฮ้ยระเบิดไปแล้วอะไรอย่างงี้โอ้เราก็ยังรอดอยู่เหมือนเดิมนะหวังว่าจะไม่เป็นทีนะ
ระเบิดบ้านบุ้มไปแล้ว เรานี่หน้าตาดีครับคนหน้าตาดีมักจงหลอดฮะ
รอดอยู่แล้วหน้าตาดีฮะ
เออ
ยังไงใครเป็นอ้าวพี่คุ้งหน้าตาไม่ดีนะเราอ่ะผมแบบทีมันบ่งบอกจริงนะเนี่ย
หน้า ใช่เหรอ
ใช่พีหน้าตาไม่ดีอ่ะ
โอ้แย่ เฮ้ยพี่ปุ๊กผมคิดอีก I am นึงได้วะ
ไอแอมแล้ว
I am TNT อ่ะเอาหัว TNT มาใส่อ่ะ
มันไม่เนียนนะผมว่านะ
เฮ้ยอาจจะเนียนก็ได้พี่
ต้องลองต้องลอง
ต้องลอง
เฮ้ยยังไงยังไงไม่มีใครมาหาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องจุกก่อนต้องจุกหนีก่อนต้องจุกหนีไปไกลๆก่อน
จุกอีกแล้ว
ต้องจุกแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะว่ามันจะมีหลอด XP อยู่ข้างล่างนะฮะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะมันคือเวลาเหรอ
ใช่ครับมันคืออะไรครับน่ะ
น่าจะเวลาครับผมรู้สึกมันลดเรื่อย
น่าจะใช่นะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีคน
พี่คุง
ครับผม
รอดยัง
อ๋อรอดแล้วครับรอดแล้วครับ
รอดยัง มาก็จะระเบิดแล้วโอ้โหระเบิดไปแล้วครับ
ระดับไหนแล้วพี่ปุ๊กโอ้
คิดว่าตอนนี้คิดว่าใครเป็นครับตอนนี้คิดว่าใครเป็น
ผมว่าน่าจะเป็นซุกลิสนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ทุกนิดหน้าตาดีไม่เป็นหรอก
อ้าว ก็ไม่แน่หรอกครับ
บอกแล้วไม่เป็น
อ้าวโอ้รอดได้ไงครับเนี่ย
โอ้รอดตัวอีกแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบดูแล้วแบบอยากทำตามนี่ผมว่าโอเคเลยนะใช้ได้เลยใช้ได้สุดๆเลยสุดยอด
นะฮะถ้าเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าใครหน้าตาดีกว่าก็คอมเมนต์ได้นะ
คอมเมนต์ฟุกลิสนะกดหนึ่งนะ
คอมเมนต์ทีโควิดกด2นะฮะ
กด
ตายแล้วพี่คอมเมนต์คลิปพี่อ่ะ
ตายแล้ว ฟุกลิสหล่ออยู่แล้ว8 9 วิแล้ว8 7 6 5 4
7 6 5 4 3
3
2 1 สวัสดีปีใหม่ครับผม
2 1 บ้านเมือง
<laughs> ผิดเรื่อง
มาตอนนี้เหลือ11 คนแล้วนะบอกเลยว่าไอแอมเนียนนี่สุดๆเลยจริงๆนะ
ไอแอมเนียน ผมไม่วันได้เป็นหรอกครับผมหน้าตาดี
ใช่เปล่า
ใช่เอาบอกเลยเฮ้ย
เอ้ย
อีกแล้วเหรอ
เอ้ย เอ้ยชิบหาย
คือเนี่ยพอพูดถึงเรื่องหน้าตาเนี่ยมันมักจะมีอย่างนี้ไง
มันน่าจะสะท้อนอ่ะสะท้อนจาก
คือแบบไม่คือสวรรค์แกล้งเว้ยจริง
อ๋อเห็นคนหน้าตาดีอยู่ไม่ได้
เออ ใช่คนหน้าตาดีมักโดนแกล้งไง
เฮ้ยเราพี่ไม่เจอใครเลยเนี่ยนะ
โหพี่โคตรดวงดีอ่ะเดี๋ยว
พี่เป็นTNT พี่ไม่เจอใครเลยเนี่ย เจอแล้ว
หนีก่อน
เอ้าเน็ตมันแหลก
หนีก่อน ทีทีอย่ายุ่งกับฉัน
โอ้ 8 วิ8 วิ โอ้เน็ตมันแหลกฮะ
โอ้พี่
อึ๊บอีกนิดเดียว
ไม่รอดแล้วพี่
อีกนิดเดียวโอ้ยรอดวะรอดวะ
โอ้โห
พี่คงโอ้พี่คงก็เอาคืนได้แค่รอบเดียวครับ
ใช่ เรามาดูฟุกลิสกันดีกว่าเขาจะเจอ TNT หรือไม่นะฮะ
มา 9 วิ 9 วิ ไม่เจอไม่เจอเว้ย ใครเป็นวะน่ะ
สัมภาษณ์
โอ้เดินผ่านหน้าไปแล้ว
สัมภาษณ์หน่อยครับผมคิดว่าตานี้จะได้เป็นไหมครับ
ไม่ฮะ ใบไม้ไม่ถูกกับทีนที
พี่ฟุก
ใบไม้มันไม่ถูกกันเลย
พี่ฟุก ผมเจอคนเนียนยิ่งกว่าพี่อีก
ครับผม ใช่ครับ
มันเป็น skin ธรรมดาพี่มองขึ้นไปด้านบน
อ้าว
มันไปอยู่ตามซอกอะพี่ตามซอกตามหลืบ
อ๋ออยู่ตรงหลืบนี่เอง
ใช่เขาอยู่ตามหลืบ
แต่มันก็จะสู้ I am อย่างเราไม่ได้หรอก
ใช่ครับ
I am อย่างเราเนี่ยแบบ
ไอแอมอย่างเรานี่หน้าตาดีครับ
มีที่ยืนไง
ใช่ค่อนข้างหน้าตาดีใช่ไหม
คนมีที่ยืน เฮ้ยมันจะ deathmatch แล้วว่ะพี่เนียนไม่ได้แล้ว6 คนนี่มัน deathmatch แล้วว่ะ
พี่ต้องพยายามวิ่งมาเนียนไง
ใช่ต้องรีบวิ่งเนี่ยต้อง skill วิ่งต้องสูงโอ้ยไปแล้วเว้ย
ต้อง skill จุก ไปแล้วไปแล้วครับ
ไปแล้วเว้ย
คุณฟุกลี่ของเรานะฮะ
ไปแล้วเว้ย
ไปแล้วไปแล้วเขาจะเนียนได้หรือไม่นะฮะ
มาเนียนที่เดิม
<laughs> ไอ้นั่นก็อยู่ตามซอก
มันน่าจะท้อใจเห็นใบไม้แล้วอยากเป็นปลาปลาปัวเล่นเนี่ย
เห็นใบไม้ <laughs> กูแบบโอ้ไม่ไหวแล้วกูเห็นใบไม้กูพาหัวเล่นดีกว่าเฮ้ยมีฟุกที่มาแล้ว
เฮ้ยมันไม่เห็นหรอก
เอาว่ะเอาว่ะ
เห็นนะบอกแล้วแหกโค้งมาแล้วนะเอา skill ไม่สูงพอจะกระโดดตามน้อง
ต้องคนหน้าตาดีเท่านั้นนะฮะ
<laughs> มันว่อนเลย
ระเบิดบ้านบุ้มกันไปแล้วทีเดียว
โอเคครับเตรียมฮะ ทีละคนมันโหดมากเลยตอนนี้
ใช่ครับผม
ช่วงหลังๆนี้ผมอาจจะเนียนไม่ได้นะเพราะมันเป็นอะไรที่สุดค่อย
เพราะว่าเราต้อง skill จุกนะฮะ
เมื่อกี้ผมเป็นTNT นะแต่ผมปาให้เพื่อนไปแล้ว
ทำไมถึงรอดครับเนี่ย
วิ่งกลับไปหนี กลับไปหนีเหมือนเดิม นั่นแหละ ตรงไหนดีตรงนี้ โอ๊ย
แล้วพี่ฟุกยังไงพี่ฟุกยังไงพี่ฟุก
เอาอะไรมาให้วะเนี่ย เอ้ยชิบหายแล้วไงชิบหายแล้ว
เอาแล้วยังไงพี่ฟุกอ้าวรอดแล้วกลับดิจุกกลับ
ชิบหายแล้ว ตบสองทีตบสองที
จุกกลับจุกกลับจุกกลับ
เฮ้ยมันไกลอยู่นะมันไกลอยู่นะต้องจุ๊กอะต้องหาที่จุ๊กแถวเนี้ย
ได้พี่ พี่จุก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 แล้ววิ่งกลับอ่ะ
ไกลอยู่ จุ๊กไงมันพื้นที่อย่างนี้เลย
<laughs> เอารอดว่ะ
ตายแล้วอุ้ยมันบ้านบึ้มไปแล้วโอเคผมรอดอยู่ว่าผมต้องชนะแน่เลยอะ
อ้าว โอ้ย
ชนะแน่เลยอะ
ชนะแน่นอนใช่ไหม
เฮ้ยศูนย์วิว่ะ ยังไงดิ้นดึงดิลุ้นใครเป็นวะน่ะไปแล้วไม่อยู่เว้ย
พี่ฟุกที่นี้ตามตู้พี่ฟุก กระโดดกระโดดกระโดด
ไม่รู้ไม่เกี่ยวมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่
อ้าวพี่ฟุกมันลงตามพี่จริงแล้วนะ
ไม่มีคนอื่นได้ตามเลยวะ วันนี้ไปไหน
นั่นไงรอด
โอ้ยตายแล้วรอบนี้ตายคู่แน่เลยว่ะรอดแล้วอยู่แล้วเว้ย
เอาแล้วเอาแล้วเขาจูครับ ตอนนี้
มันตามมาติดตูนเลยอ่ะเอ้ย
พี่ฟุก5 วิแข็งใจไว้พี่ฟุก
เอ้ยเลี้ยวหักโคกหักศอกหักศอก
0พี่ฟุก
หักศอก ชิบหายโอ้ มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะกับการชนะ
ใช่ครับ
TNT นะฮะ
พี่ตายยังครับเนี่ย
เอาตายแล้วตายแล้ว
โอเคนะฮะ
งั้นใครชอบคลิปนี้นะฮะอยากให้มีต่ออย่าลืมกดไลค์นะฮะ
กด Subscribe ด้วยนะฮะ
กดไลค์เยอะๆเลยเดี๋ยวผมมาทำอีกแน่นอนนะฮะ
ใช่
งั้นผมไม่มีอะไรแล้วงั้นไปก่อนนะครับเพื่อนๆลาก่อน
โอเคครับบายจ้าอี